ความรักของคุณสองคนไม่ค่อยราบรื่นแล้วคุณสองคนจะไปต่อกันได้ไหม เราดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมต่างคนต่างไม่ยอมกัน ความรักของคุณสองคน จะเป็นอย่างไร จะไปต่อกันได้ไหมหรือจะจบกันแค่นี้เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม ต่างคนต่างไม่ยอมกัน ความรักของคุณสองคน จะไปต่อกันได้ไหม หรือจะจบกันแค่นี้ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ ห้าใบนะ คุณสองคนจะไปต่อกันได้ไหม เป็นคลิปแรนดอมนะ เขาคนนั้นของคุณชาวธาตุดินประสบกันก่อน เขาคิดมากคนคนนี้ของคุณเวลานี้เขาคิดมากมายคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมากับคุณคนคนนี้ชาวธาตุดินประสบกันก่อน เขาคิดมาก จะทำอย่างไรต่อไปกับความรักกับคุณคนคนนี้ Eight of Pentacles คุณเป็นคนมีค่านะสำหรับเขา คนคนนี้ของคุณเขามองคุณเป็นคนมีค่านะเวลานี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อนสองใบ คนคนนี้ ค่อนข้างที่จะ ต่อจากนี้ไป เขาจะดูแลคุณเขาจะ support คุณจากที่ผ่านมา มีประเด็นต่อกันไม่ยอมกัน ต่อจากนี้ไป เขาจะดูแลคุณ เขาจะ support คุณ คุณเป็นคนมีค่าสำหรับเขานะตอนนี้เวลานี้คนคนนี้ของคุณชาวธาตุดินประสบกันก่อนชาวธาตุดินสามใบ The Devil ที่ผ่านมาคนคนนี้ของคุณ เขาไม่โอเคกับคุณ ที่ผ่านมาจากการที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ คนคนนี้ไม่ซื่อตรงกับคุณ เลยทำให้คุณสองคนมีประเด็นต่อกันมีความรักที่มีปัญหาต่อกัน ความรักของคุณเลยไม่ราบรื่นจากคนของคุณไปมีอีกคนหนึ่ง The Devil ทำให้คุณสองคนมีความรักที่ มีประเด็นต่อกัน Strength คุณเป็นผู้หญิงที่เก่งคุณเป็นผู้หญิงที่อยู่ได้ด้วยตัวเองคุณเป็นผู้หญิงที่เชื่อมั่นตัวเองสูงมากๆ Strength เรามาขยายไพ่กันนะ คนคนนี้ของคุณชาวธาตุดิน เวลานี้เขามีการส่องคุณนะคนคนนี้ เขายังส่องคุณคนคนนี้ The Death คุณมีการตัดจบกันมา ความรักของคุณสองคน จากการที่มีประเด็นต่อกัน The Death มีการตัดจบกันมา แต่ การตัดจบของคุณ สามารถไปต่อกันได้ The Death จากการที่คุณ สำนึกผิดจากการที่คุณรู้สึกทำตัว ที่ผ่านมาไม่ดี ต่อจากนี้ไปคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ได้นะ The Star ทุกสิ่งทุกอย่างเขาคนนี้ของคุณ เขาคนนี้ของคุณจะยกย่องคุณเป็นเหมือนดวงดาว ทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้ไปคุณสองคนจะมีความรักกัน ที่สมบูรณ์ถึงแม้จะมี ความรักที่คิดหนักคิดมากบางครั้งบางเวลาแต่ judgment ทุกสิ่งทุกอย่างคุณสองคน ต้อง ได้กลับมาอยู่ร่วมกันอย่างแน่นอน judgment Temperance คุณสองคนมีการปรับปรุงตัวคุณทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างคุณสองคน จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี judgment และ Temperance คุณสองคนจะมีความรักที่ดีต่อกันคุณสองคนต้องมีการปรับตัวเข้าหากัน